ส่วนนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาชลบุรีครับขอบคุณรัฐบาลที่เลือกชลบุรีเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่องเปิดสถานบริการถึงตีสี่เชื่อมั่นว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและผู้ประกอบการเองก็พร้อมขานรับสู่การปฏิบัติทันที ลิซ่าลำพึงแฮมิลตันครับนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ก็ขอบคุณรัฐบาลครับที่พิจารณานำร่องให้เปิดสถานบริการสถานบันเทิงเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่อง โดยมีชลบุรีภูเก็ตเชียงใหม่และกรุงเทพมหานคร ที่ให้เปิดถึงตีสี่ครับเชื่อว่าจะกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ขยายตัวได้ถึงร้อยละห้าสิบหรืออาจจะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ต้องขอบคุณ ภาครัฐนะคะที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจข้อนี้ซึ่งเราขับเคลื่อนมาโดยตลอดนะคะ ว่าเราเรียกร้องว่าอยากให้เปิดสถานบริการเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เรารู้ว่ามันมีหลายข้อที่ไม่สามารถทำได้ แต่เปิดให้เราตีสี่เราก็คิดว่าเราก็ดีใจที่เราได้ ได้ขยายเวลาจนถึงตีสี่นะคะ จริงๆแล้วความตั้งใจของเราอ่ะเราอยากจะทำให้พัทยาเป็นลาสเวกัสสอง เพราะว่ามันจะ ได้มีการแข่งขันในชั้นระดับเอเชียด้วยกันนะคะ เราอยากให้พัทยาเป็นลาสเวกัส of Asia ถ้าทำได้เราอยากให้ฝากถึงนายกนะคะว่าอยากให้ท่านช่วยสนับสนุน พัทยาให้เป็นอีกเมืองหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลก พุ่งที่จะมาที่พัทยา เพราะความสะดวกสบายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าพัทยามี สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสวนนงนุชเป็น ชายหาด เป็นอาหารทะเลนะคะ เป็นการกีฬา เป็นเกาะล้านเนี่ย
นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาครับคุณลิซ่าก็ พูดเองนะครับบอกว่าเชื่อมั่นนะฮะว่าจะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพัทยาได้อย่างดีนะครับแต่แอบกระซิบด้วยนะครับบ่นน้อยใจที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยลงไปพบปะพูดคุยแล้วก็รับทราบข้อมูลการท่องเที่ยวของจังหวัดอื่นแต่ทำไมไม่มารับฟังข้อมูลผู้ประกอบการที่พัทยาบ้างเลยครับเนี่ยรอมาหลายหลายนายกหลายคนแล้ว ก็ไม่มาสักทีนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่แวะมาที่นี่บ้างนะครับก็อยากจะสะท้อนข้อมูลแต่ก็ยังไม่มีนายกท่านไหนแวะมาที่นี่เลยนะครับคุณลิซ่าเองก็ฝากถึงผู้ประกอบการธุรกิจสถานบันเทิงและท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีนะครับว่า พวกเราเนี่ยก็ต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐด้วยถ้าเริ่มเปิดบริการถึงตีสี่เน้น เด็กที่ขายบริการยาเสพติดปืนเรื่องการทะเลาะวิวาทต้องไม่มีนะฮะเน้นว่าต้องไม่มีเพราะจะกระทบกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวคนอื่นที่เขาปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ นะครับ